สวัสดีครับผมป๋าเดเกษตรกรสี่ขาครับ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ครับช่วงนี้ก็อากาศหนาวทุกวันนะครับ สิบเอ็ดถึงสิบสอง องศานะครับ เกือบอาทิตย์แล้วนะครับผม ตอนเช้าก็พยายามรดน้ำตอนเช้านะครับ เพื่อให้ น้ำได้ดึงความอุ่นจาก ใต้ดินนะครับ มาให้รากต้นทุเรียนนะครับ แต่ก็ยังกังวลอยู่นะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสพ่นเป็นธาตุอาหารเสริมอาหารรองนะครับ ก็ มีสังกะสีนะครับ ผมเป็นตัวหลักนะครับ วันนี้นะครับ เพราะว่า จะช่วยให้ต้นทุเรียนนะครับ สามารถทนต่อความหนาวได้ดี ต่ออากาศเปลี่ยนแปลงได้ดีนะครับ นอกจากพ่นสังกะสีแล้วก็มี ในส่วนของสาหร่ายนะครับ วันนี้นะครับ ก็เป็นการสะสมอาหาร แล้วก็เปิดตาดอกเพิ่มเติมนะครับ บางต้นที่ยังไม่ได้ออกดอกนะครับ ก็ถือโอกาสเปิดตาดอกไปพร้อมกันนะครับ นอกจากนี้ก็มีปุ๋ยเกล็ดนะครับ ปุ๋ยเกล็ดเป็น สูตร เจ็ดสิบหก สิบหก นะครับ ก็ เป็นการสะสมอาหารในต้นทุเรียนไปในตัวด้วยนะครับ ผมวันนี้นะครับ พ่นตอนเช้านะครับ ตรงนี้ไม่ได้พ่นยาฆ่าแมลงนะครับ ไม่ได้พ่นยาเชื้อรานะครับ วันนี้พ่นเฉพาะสาหร่ายแล้วก็สังกะสีแล้วก็ปุ๋ยเกล็ดนะครับ พ่นก่อน เก้าโมงเช้านะครับ ถ้าหากว่าเราพ่นพวก ที่เป็นปุ๋ยหรือว่าธาตุอาหารต่างๆนะครับผม ตรงนี้ก็เหมาะที่จะพ่นตอนเช้านะครับผมถ้าหากว่าเรามีแรงงานนะครับที่จะทำตอนเช้าได้นะครับ แต่ถ้าเป็นกรณียาฆ่าแมลงนะครับ ตรงนี้ก็จะเหมาะกับช่วงตอนเย็นนะครับ ช่วงหัวค่ำ เพราะว่าแมลงก็จะออกมากินอาหารช่วง ตอนหัวค่ำนะครับ ก็จะเหมาะ สำหรับยาฆ่าแมลงนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ แรงงานนะครับ ผมขึ้นอยู่กับแรงงานของแต่ละที่แต่ละสวนนะครับ ครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็พามาชมนะครับ มาถ่ายทอดมาแชร์ประสบการณ์กันเท่านี้ก่อนนะครับ ขอขอบคุณนะครับที่ติดตาม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ส่วนท่านที่เข้ามาชมใหม่ อย่าลืมช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ